สวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ บุญ พารวยนะครับกับพาพ่อแม่พี่น้องมารู้จักกับตัวเลขของอ.โชคทวีนะครับซึ่ง พ่อแม่พี่น้องหลายท่านหลายคนก็คือสิเห็นในคลิปแล้ว นะครับว่า สำหรับตัวเลขของอาจารย์โชคทวีนี่ให้ว่า เข้าต่อกันมา4งวดแล้ว3งวด4งวดแล้วครับผมมีสถิติย้อนหลังตามนี้ นะครับหลายท่านหลายคนถ้าเบิ่งทั้งคลิปแล้วคือที่เข้าใจว่าเป็นจังไดนะครับซึ่ง งวดนี้นะครับจะมาเว้าโดยละเอียดว่า เพิ่นให้มางวดวันที่31เนี่ย วันที่31กรกฎาคม2566เนี่ยเพิ่นให้ตัวใดมาแน่ แล้วเป็นจังไดเป็นในลักษณะใดนะครับผมเพิ่นให้ในรูปลักษณะใดก่อนสิมาเป็นจังที่พ่อแม่พี่น้องเห็นอยู่ด้านหน้าพ่อแม่พี่น้องนี่ ซึ่งเป็นตัวเน้นของแต่ละงวดนี่ก็บ่เกิน3หาง นะครับไม่เกิน3ชุดเท่านั้น ลางวดกะที่2ชุดลางวดกะที่3ชุด นะครับใน2ชุด3ชุดเนี่ย นะครับเพิ่นสิเน้นให้หางเดียวพร้อม นะครับนี่ก็ถือว่าน่าสนใจมากๆในส่วนของตัวเลขอ.โชคทวีนะครับผมเฮามาเบิ่งย้อนหลังกันนะครับ หลังจากถูกมาเพิ่นถูกมาตั้งแต่งวดใดตั้งแต่ได้เอามาลงคลิปตั้งแต่ได้เอามานำเสนอพ่อพี่น้อง นะครับผมงวดวันที่1มิถุนายน ให้มา3หางครับผมนี่คือเป็นชุดเน้นนะครับเด้อให้มา3หางคือ90 40 52นะครับเลขที่ออกยังออก90ครับนี่ครับผมนี่คืองวดแรกที่มีโอกาสได้นำเสนอพ่อพี่น้อง นะครับงวดที่2นะครับคืองวดวันที่16มิถุนายน เพื่อนให้มา2หางนะครับมี61กับ03นะครับเลขที่ออกยังออก03นะครับผม งวดต่อมาครับงวดวันที่1กรกฎาคมนะครับให้มา2หางก็คือ83กับ05ครับ เลขออกยังออก05ครับผมแทบบ่ต้องกลับเลยกับแปลกดีกันนะครับอันนี้กับบ่แม่นโฆษณาชวนเชื่อได้บ่พี่น้องเด้อให้ใส่วิจารณญาณวิเคราะห์เบิ่งคอยเบิ่งไปงวดหน้าเพิ่นก็สิให้อยู่งวดในเพิ่นก็สิให้ต่อไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นอย่าฟ้าวเชื่อแอดเห็นแอดเอามาเว้าวบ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 อยู่จังซี่ก็ อย่าฟ้าวเชื่อครับผมวิเคราะห์พิจารณาเบิ่งซะก่อนบ่แม่นว่าผู้ใดเว้าก็สิดึกเอาดึกเอาบ่แม่นจังซั่นครับผม ฉะนั้นแล้วก็ ให้วิเคราะห์ดีๆก่อนสิลงทุนเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย เงินทองก็หายากเนาะก่อนสิ เอามาหยิบมาจับลอตเตอรี่แต่ละใบสองใบมันก็ ลอตเตอรี่ก็ราคาแพงเติบอยู่เนาะ เอาบัดนี้ต่อมาครับผม งวดวันที่ 16นี่ครับผมเพิ่นให้มา3หางด้วยกันก็คือ37 62 07นะครับเลขออกหยังออก62นะครับผม ซึ่ง งวดนี้เพิ่นก็ให้มาแล้วนะครับผมเดี๋ยวแอดก็สิเอามาให้เบิ่งว่าเป็นลักษณะนี้ใดในส่วนของตัวเลขเพิ่นนะครับ เบิ่งให้จบคลิปเด้อพ่อพี่น้องเด้อเบิ่งให้จบคลิปเพราะว่าสิได้อธิบายได้ถูกเลขอาจารย์ โชคทวีนะครับงวดวันที่31กค66นะครับผมซึ่งเพิ่นก็แยกแยะออกมาให้ชัดเจนว่ามีทั้งเลขวิ่งนะครับมีทั้งเลขเด่นเลขร่องของวิ่งอะไรแล้วก็มีทั้งเลขจับคู่ นะครับนี่คือชุดเต็มเพิ่น นะครับผมมี80 85 87แล้วก็90 89ครับผม ชุดกันนี่ก็มีอยู่90กับ89นะครับอันนี้เป็นชุดบนนะครับผมชุดบนแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเลขชุดบน กับชุดล่างเพิ่นก็สิร่วมกันมาให้เรียบร้อยว่า คัดตัวเน้นมาให้เรียบร้อยแค่3หางนี่ รวมกันเป็นทั้งชุดบนชุดล่างได้เลยจังซี่นะลงทุนได้ทั้งบนทั้งล่างจังซี่นะครับผมอันนี้คือแยกบนเป็นแยกล่างซะก่อนเดี๋ยวแอดสิเว้าสู่ฟังว่างวดนี้เพิ่นก็เน้นมาแล้วฟันมาแล้วเด้ เดี๋ยวแอดก็สิเว้าสู่ฟังว่าเพิ่นเน้นจังได ซึ่งงวดนี้เพิ่นก็เน้นมา2ตัวคือกัน เน้นมา2ตัวเรียนทั้งบนล่างคือกัน ครับผมนี่ครับผม วิ่ง8รอง9นะครับสำหรับข้อวิ่งข้อแลนมันเถอะ มี80 85 87แล้วก็90 89นะครับเพิ่นวงกลมไว้อยู่ที่85ต่อมาครับผม ล่าง วิ่ง7รอง0เนาะ วิ่ง7รอง0นะครับเด้อ ล่างนะครับวิ่ง7รอง0ส่วนจับคู่ก็มีอยู่6 7 0 7 1 7 7 5 9 7นะครับเท่าที่สังเกตเห็นได้ว่า เพิ่นเด่นไปทั้ง7พุ่นละ สำหรับเลขล่างเนาะ ซึ่งเพิ่นวงกลมให้ก็คือ6 7ที่นี่ วงกลมไว้6 7ครับผม นี่เนาะย้อนกลับขึ้นมาเบิ่งอีกกระเทียบผู้เบิ่งว่าท่าน นี่ครับชุดบนนะครับผม วิ่ง8รอง9มี80 85 87 90 89นะครับวงกลมไปที่85นะครับ ตัวเด่นวิ่งก็คือ8นะครับชุดบนนะครับเน้นว่าชุดบน มาชุดล่างที่นี่ ชุดล่างก็คือ วิ่ง7รอง0นะครับเน้นไปที่7นะครับชุดล่าง จับคู่ก็มี6 7 0 7 1 7 7 5 9 7ครับผม นี่เนาะ ซึ่งเฮาก็สิสังเกตเห็นได้ว่าเพิ่นวงไว้ก็คือวง67นั่นล่ะ ครับผมวงที่67อ่ะ หลังจาก ชุดนี้เพิ่นให้มาเป็นชุดต่อกัน ชุดไอ้ต่องวดวันต่อไป บัดนี้เฮาก็เอาเบิ่งนี่บัดนี้ เพิ่นก็สิมาคัดกรองนี่ที่นี่บัดนี้เพิ่นก็สิมาคัดกรองให้เหลือ3ตัว3ชุดนี่แหละ บางงวดก็เหลือ2ตัวกับ2ชุดนี่แหละ บางงวดก็เหลือ จังซี่แหละครับผม ซึ่งเฮาก็ได้สถิติย้อนหลังมาอ้างอิงให้พ่อพี่น้องได้เบิ่งจังซี่ครับผมสถิติมาอ้างอิงแบบนี้ นะครับใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเลขก็มีถูกมีผิดเนาะ ฉะนั้นแล้ว งวดต่อมานี่สิถืออีกบ่นะครับก็ วิเคราะห์ดีๆก่อนสิลงทุนนะครับ แอดก็บ่ได้การันตีล้านเปอร์เซ็นต์ 100% ดอกว่ามันสิถูก มานำเสนอได้ให้กันเบิ่งนะครับว่ามีเลขสวยเลขงามเลขน่าติดตามอยู่ไสก็เอามาให้กันเบิ่ง นะครับถูกผิดก็ อย่าว่ากันนะครับอ่ะบัดนี้มาเปิดเผยงวดนี้บัดนี้ ว่าเพิ่นมาตัดเป็น2ตัวนี่คือตัวใดแอนแอนแอนเธอบอกมาตัวนี้โอ้คือลีลาจังนั้นให้เบิ่งที่แรกก็บ่ให้เบิ่งเนาะ บุญพารวยเอ้ยจะเป็นคักเนาะเจ้า ว่าซั่น เอา คันหมู่เจ้าบ่เบิ่งอันที่แรกหมู่เจ้าสิบ่เข้าใจในชุดนี้นะผมก็เลยเฮ็ดจังซี่ให้เบิ่ง คันให้เบิ่งโลดว่าซั่นที่ไปที่มาเพิ่นสิบ่พากันเบิ่งนะครับก็สิบ่รูดเบิ่ง นะครับนี่แหละครับที่ไปที่มาของแต่ละงวดซึ่งงวดนี้ งวดวันที่31กรกฎาคม2566นะครับ ก็มีอยู่2หางด้วยกันเช่นเคยนะครับก็มี85กับ67นะครับเดี๋ยว ออกนี่ออกหยังบาดต้องมาเบิ่งกันเพราะว่า เขียนมาก็เขียนที่มาเลยเด้ ตามสถิตินี่ งวดวันที่1นี่ออก90บ่งวดวันที่16ออก03งวด1กคออก05จังซี่นะมันก็เข้าตรงเป๊ะๆๆมาตลอด มาดูงวดวันที่31กค เน้นไปที่85กับ67นะครับตัววงเน้นอีหลีนะ ยังบ่วงให้เนาะก็ถามว่าเบิ่งว่ามันสิออกอีหยังใน2หางนี่ก็ถือว่ามันบ่เลขบ่หลายตัวนะครับวิ่งไป ทั้งไปทั้งกลับนี่ก็อยู่4ชุดเท่านั้นเอง นะ แต่ว่าโดยส่วนมากเท่าที่เห็นนี่ก็ สถิติผ่านมายังบ่หนีนะครับยังบ่กลับนะครับยังไม่ได้กลับ แต่ว่ามีออกบนสลับล่างเนี่ยกับปนเปกันไปนะครับซึ่งเลขชุดกันกองแล้วนี่ เลขที่กองแล้วเนี่ย เปลี่ยนได้ทั้งบนทั้งล่างเพราะว่าเพิ่นคัดตัวออกมาให้เรียบร้อยแล้ว ครับผม ชอบก็จัดขัดก็ผ่านครับผม ทางช่องนำเสนอเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับชอบก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจทางช่องน้ำแน่เด้อครับผมทางช่องบุญพารวยนะครับนำเสนอสาระ เกี่ยวกับแนวทางตัวเลขฝากต้อนพ่อพี่น้อง FC เพื่อให้เอาไปวิเคราะห์เพื่อให้ไปเป็นแนวทางกันถือผิดจะว่ากันครับผมถ้ามันผิดก็ขอโทษขออภัยหลายๆนะครับคันถือก็ดีอกดีใจนำสำหรับผู้มีโอกาสได้โชคได้ชัย วันต่อไปสลาลา สรุปก็คือตามนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องครับผม คลิปนี้ผมก็สิทำเป็นคลิปสั้นๆไว้10 นาทีนะครับว่าหัวนัวมวนกันไป บอกข่าวเราแจ้ง ตัวเลขเน้นอีกรอบนะครับงวดวันที่31กรกฎาคม2566นะครับงวดนี้มีเลขอยู่2หางคือ85กับ67นะครับชื่นชอบตัวใดกะ ลองเอาไป เสี่ยงกันเบิ้งนะครับ ไปนอนไปเสี่ยงไปฝันเบิ้ง ว่าเป็นจังไดนะจะได้คลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆสำหรับการติดตามรับชมครับผม คลิปหน้ามาพบมาพ้อกันใหม่ครับว่าที่มีความเคลื่อนไหวจังไดในส่วนของอ.โชคทวีงวดวันที่31กรกฎาคม2566ครับผมคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆสำหรับการติดตามรับชมคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ